Universe ของผิวคนที่อยากรักษาผิวให้ดีขึ้นครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นให้เขาเรียกว่าเป็น box set เลยนะฮะ ได้หมดนี่เลยนะ เอาไป 9 ชิ้นแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าทีละตัวนะฮะ อันนี้นี่หมุนหน่อยจึ๊บ9ชิ้นไม่พอครับ แถมฟรีให้อีกชิ้นหนึ่งอ่ะเป็น 10 ชิ้นเลยนะฮะ วันนี้ได้หมดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเล่านะฮะ วันนี้ครับ นี่คือเซ็ตโคตรผิว เซ็ตทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิว เซ็ตทุกอย่างที่ทาแล้วหรือทาแล้วเนี่ยเพื่อนทักว่าไปทำอะไรกับผิวมา ไปฉีดผิวหรือเปล่านะครับ เริ่มจากตัวแรกก่อน ราคาตั้งต้นของโปรโมชั่นนี้คือ 2,990 บาทเนี่ยนะครับ ก็เริ่มจากอันนี้เลยคือ 3 กระป๋องเนี่ยนะฮะ ก็คือปกติกระป๋องละ 1,590 นะครับ 3 กระป๋องคือ 4,000 กว่าบาท แต่วันนี้เปิดเลยคือจ่ายแค่ 2,990 เนี่ย ตกกระป๋องไม่ถึงพันนะครับ แต่ที่เหลือแถมหมดเลยนะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ อันนี้คือคอลลาเจนของอามาโดที่มีฮยอนบินเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็ผสมเขาเรียกว่าเป็นผงเมลอนสกัดจากฝรั่งเศสที่เป็นหนึ่งในสารของ anti aging นะครับ กินแล้วผิวจะนุ่ม ผิวจะแข็งแรง ผิวจะกระจ่างใสนะครับ ตัวนี้ชงแล้วใสผิวใสเลยนะฮะ3กระป๋องครับ ตัวนี้ลดไปก่อนเหลือ 2,990 แล้วมานี่ฮะ แถมครับกูต้าเม็ดฟูผสมกับคอลลาเจนเม็ดฟูจากซัมซุงเกาหลีเหมือนกันนะ 6 ชิ้นนี้นำเข้าจากเกาหลีล้วนนะครับ ผลิตที่เกาหลีเลยนะครับ อันนี้เป็นเม็ดฟูที่กินแล้วเนี่ยจะรู้สึกผิวลื่นนะฮะ ประมาณ 1-2 อาทิตย์เนี่ยผิวลื่นเลยนะครับ แล้วก็สุขภาพดีแลดูกระจ่างใสอมชมพูนะครับ ตัวนี้มีทั้งทับทิมเปลือกสนเมล็ดองุ่นฮะ แล้วก็มีส่วนผสมอีก 20 ชนิดที่อยู่ในเม็ดฟู 1 เม็ดเนี่ย 4,100 มิลลิกรัม หรือเป็นประมาณ 20 เท่าของอาหารเสริมทั่วไปนะครับ และนี่ครับแถมไปอีก 3 ครับ เป็นคอลลาเจนและวิตามินบำรุงผิวของอามาโดอีก 3 ขวดกินได้ 3 เดือนนะครับ ต้องบอกเลยว่า 3 ขวดนี้มีทั้งหมดเนี่ยก็ 90 เม็ดขวดละ 30 เม็ดนะครับ มีทั้งวิตามิน B6 B2 วิตามิน E จมูกข้าว แล้วก็สารตั้งต้นกลูต้า 3 ตัว วิตามิน C คอลลาเจนครับ แล้วก็กรดไลฟ้าเราไปอีกนะฮะ มีตัว zinc amino acid อีกลดสิวนะครับ มีเปลือกสนทับทิมเมล็ดองุ่นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ 9 ตัวนี้กินไปเนี่ยนะฮะ ก็ชงอันนี้แล้วก็หย่อนเม็ดฟูไปไม่ต้องคนนะครับ ก็กินทุกวันนะครับ และอันนี้กินวันละ 1-2 เม็ดได้เลย ก่อนนอนก็ได้ รับรองครับ อันนี้ตอนเช้านะ แล้วก็อันนี้ก่อนนอนนะ รับรองครับ ยังไงผิวต้องแบบว่านี่ครับ นี่เลยฮะ อดีตบอยแบนด์อายุ 33-35 แล้วนะครับ 34 แล้วนะฮะ ก็จะรู้สึกว่ามั่นใจนี่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ นะครับ อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ แล้วก็ได้ลองทานจริงๆนะครับ การที่แบบว่าออกหน้าสดไปใช้ชีวิตเนี่ยมันมีความสุขมากจริงๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ่ายรูปเนี่ยก็โอเคนะฮะ ก็โอเคนะครับ แล้วก็นี่ครับ ชิ้นที่ 10 ครับ เอาไปฟรีเลยครับ ทั้งเซตแบบนี้ครับ เป็นครีมที่สกัดจากคอลลาเจนเข้มข้นโดยเฉพาะนี้ครับ เป็นมาร์กหน้า Sleeping Mask คอลลาเจนเข้มข้นเนื้อใสไม่ผสมมอยเจอไรเซอร์นะครับ ก็สามารถโบ๊ะคอลลาเจนให้ซึมลึกเข้าไปในผิวโดยไม่ต้องฉีดมาเด้เลยนะครับละ30 นาทีค่อยล้างออกหรือมาร์กแล้วนอนไปได้เลยสำหรับคนที่หน้าแห้งแล้วก็เซรั่มเข้มข้นนำพาคอลลาเจนซึมเข้าของเหลว ซึมเข้าหนังผิวเข้าไปนะฮะแล้วก็อาบน้ำด้วยสบู่คอลลาเจนเข้มข้น ทาโลชั่นด้วยครีมคอลลาเจนเข้มข้น ล้างหน้าด้วยคอลลาเจนเข้มข้นนะครับทั้งหมดนี้ครับ 10 ชิ้นครับใช่ครับราคาเดิมครับ 1,990 บาท จัดส่งฟรี แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ฟรี อย่าลืมขอดูบัตรตัวแทนด้วยนะครับ inbox มาเลยนะฮะ สั่งให้ทันนะครับ หมดแล้วลบคลิปทันทีไปก่อนเซ็ตโคตรผิว บ๊ายบายจ้ะ